บัดนี้สิพาเบิ่งถักจูงนางเด้อพี่น้อง ถักจูงนางที่พี่น้องบางคนเพิ่น เอฟซีบางคนเพิ่นอยากเบิ่ง ก็สิถักจูงนางให้เบิ่ง วิธีถักจูงนางก็ได้ ของหน่วยนี้มันก็หน่วยบ่ใหญ่ ตามที่จริงนี่ก็ถักประมาณแปดขา แต่ว่าอันนี้เฮาสิเฮ็ดจักหกขา มันหน่วยบ่ใหญ่ดอก ถักมุมนี้ แล้วก็สิมาถักมุมนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็สิถักคือเก่า มุมนี้ มุมนี้คือเก่า ถักสองขา แต่ว่าฝ่ายนี้สิถักขาเดียว ทางกลาง ทางกลางนี่สิถักขาเดียว กับข้างนี้ ข้างฝ่ายนี้ก็สิถักขาเดียว แต่ว่าสองข้างนี่ถักสองขา ข้างนี้ถักสอง ทางนี้ถักสอง แต่ว่าข้างนี้สิถักหนึ่ง เพราะว่ามันของหน่วยบ่ใหญ่ เฮาก็ถักแค่หกขาก็คือสิพออยู่ นี่แหละ ตอนเริ่มต้นเฮาก็มัดซะก่อน มัดซะก่อน มัดแบบนี้แหละ พอมัดแบบนี้แล้วเฮาก็เสียบช่องถัดไปนี่แหละ เนี่ย เฮาเอาอันตอกส้างเส้นนี้เป็นเกณฑ์ แล้วก็มาสอดนี้ สอดนี้ แล้วก็มาสอดต่อกันนี่แหละ สอดเฮี้ยงกันนี่แหละโลด เอาบ่ถืก <laughs> บ่เห็นฮู นี่ สอดเฮี้ยงกันขึ้นมานี่ ข้างนี้ ข้างนี้สอดลงไปนี่ ข้างนี้ก็สอดขึ้นมาเฮี้ยงกันนี่ มันสิเป็นจั่งซี้ จึ๊ก นี่เห็นบ่ นี่มัดทีแรก เฮาสอดทีแรกมันก็สิเป็นจั่งซี้นี่ สิไขว้กันจั่งซี้ แล้วก็มาสอดลงข้างนี้ สอดลงข้างนี้ ดึง นี่มันสิเป็นไขว้กากบาทแบบนี้ ไขว้กากบาทแบบนี้ บัดนี้เฮาสิสอดไสบัด เฮาก็มาสอด ช่องกลับช่องขึ้นมานี่แหละ นี่ มันบ่เห็นฮู สอดช่องนี้ขึ้นมานี่ นี่ สอดนี้ สอดนี้เราไปสอดไสก็สอดฮูเก่านี่แหละอีก สอดฮูเก่านี้ นี่ สอดนี้ สอดนี้แล้วก็ เอา โอ้ บ่เห็นหุง เบิ่งผ่านกล้องแล้วมันบ่เห็นหุงดีพี่น้อง เอ้า โอ้ มันอยู่คนละทีปตัวนี้ โอ้ย นี่ สอดขึ้นมานี่ มันสอดบ่ถืก แล้วก็ดึง นี่ ให้มันไขว้กันแบบนี้ ไขว้กันแบบนี้ แล้วเราก็มาสอดลงนี้ อย่างกันนี้ บัดนี้ก็มาสอด โอ้ย บ่เห็นหุง สอดให้มันไขว้กันนี้ โอ้โห อยู่ห่างแท้ เออ สอดนี้ มันบ่อันนั้นเลยพี่น้อง มันเลยซ่า มันบ่เห็นหุง มันเบิ่งผ่านกล้องแล้วมันบ่อันนั้นปานใด นี่ สอดนี่ก็มาสอดพี้ สอดข้ามมาเทิงนี้ อันนี้ อันนี้ สอดขึ้นมานี่ สอดไขว้กันไป กลับกันไป กลับกันมาซี้นี่นะ เบิ่งผ่านกล้องแล้วมันโลดบ่อันนั้น บ่เห็นหุงดีปานใด ถักจูงนาง แต่ว่าก็หลายคนที่เพิ่นถักก็ถักคนละแบบกัน ก็นี่ก็มี แล้วแต่ผู้เพิ่นสิเฮ็ด ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน ของเฮา เฮาถักแบบนี้ ถักขึ้นมานี้ ด้วยทางนี้ก็ได้ แต่มันจุกยากไว้ทางนี้ สองถัดมา ก็ถัดกันขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ไปนี้จั่งซี้ล่ะนะ ไปนี้เฮาก็ไปสอดลงนี้ สอดลงนี้เฮาก็สอดขึ้นมานี้ นี่ สอดขึ้นมานี้ ก็ดึง แล้วก็สอดขึ้นมาหม่องเก่านี้ หม่องนี้ สอดลงฮูนั่นแล้วเฮาไปสอดใส่ เฮาก็สอดขึ้นมาพี้ เอา มันใส่ละ บ่เห็นฮู สอดช่องถัดมานี้ แล้วก็หัดไปนี้ สอดลงหม่องเก่านี้ นี่แล้วก็สอดถัดกันมานี้ มันก็สอดไปสอดมาลัดไว้ซื่อนี่แหละพี่น้อง มันบ่ได้ยากดอกเด้ มาก็มาสอดลงเฮียงกันนี้ แต่ว่าก็สอดลงหั่นแล้วเฮาสิมาย้ายพี้ ย้ายมาสอดฮูนี้สิล่ะ แต่ว่าก้าวขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าเฮาก้าวทางใน บางคนเขาเจ้าก็ก้าวทางนอก แล้วแต่ เวลาเฮาสอดลงไปนี่ แล้วเฮามาสอดตานี่เฮียงกันนี้ คันเฮาบ่เต็งไว้มันก็หลุดลงไป สอดลงฮูนั้นแล้วก็มาสอดฮูนี้ ตึง นี่ มาสอดลงนี้อีก สอดลงนี้ก็มาสอดพี้ หยับขึ้นมาตาหนึ่งนั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวผ่านกล้องมันบ่เห็น สอดตาถัดขึ้นมานี่ล่ะ ตาซีวีอยู่นี่ล่ะ โอ้ย จักอยู่ไส เออ นี่ เอา ถืกแล้ว มันเห็นแล้ว เอา นี่ แล้วก็ลงฮูนี่คือเก่า ฮูนี่ก็ขึ้นทางข้างมานี้ กึบมานี้อีกคือเก่าหั่นล่ะ สับไปสับมาอยู่นี่ล่ะ นี่ พอไป ยังอีกตาหนึ่ง เอา ขึ้นมาอีกตาหนึ่ง ขึ้นมาตานี้ ตาสุดท้ายแล้วนี่ กึบนี้ ไปหั้น ก็ขึ้นมานี้ ขึ้นมานี่แล้วก็มาลงข้างกันนี่ละ ตรงนี้ นี่ มันก็เป็นจั่งซี้เด้ บัดนี้เฮาก็สุดแล้ว แล้วเฮาก็แทงขึ้นมาทางข้างกันนี่ละ หม่องเก่านี่ละ นี่ สองนี่ จึ๊บ เฮาก็สอดเข้าไป นี่ ดึงมาสอดเข้านี้ เพราะว่าเฮาแล้วแล้วเด้ นี่ ส่ำนี้แหละพี่น้อง ส่ำนี้แล้วก็จูดโลดก็ได้ แล้วแต่ เอาส่ำนี้แล้วก็จูดโลดก็ได้ เอาขัดอีกรอบหนึ่งก็ได้ แทงเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็ได้ คันบ่คักใจย้านมันหลุดนะ ดี ใส่มีดตัด ตัด ตับ นี่ ตัดส้น พยายามระวัง ระวังมันสิไหม้ มันสิไหม้เกิน มันสิไหม้เกิน มันสิขาด ดี ดี ก็แล้วแล้วเนี่ย ขาที่สองเนี่ย คือด้านนี้มันของน้อยๆ เฮาบ่เฮ็ดหลายขา ของน้อยๆ เฮาก็เฮ็ดแจนี่ นี่เด้ แจนี่ แล้วก็เฮาก็สิมาเฮ็ดสองแจนี่คือเก่าเนี่ย ด้านมุมตรงข้ามเนี่ย เนี่ย บัดนี้ บัดมุมนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเคิ่งกลางนี่ละแล้วเลย มุมนี้ ด้านนี้กับด้านนี้เฮาสิมาเฮ็ดเคิ่งกลางแล้วแล้วโลด เนี่ย สิเป็นหกขา พอแล้วหกขาเนี่ย ของน้อยๆ หนึ่ง เฮาบ่ต้องเฮ็ดหลายก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาเจ้าของใหญ่เขาเจ้าก็เฮ็ดแปดขา ด้านละสอง ด้านละสอง ด้านนี้สอง นี่สอง ทางนี้สอง ทางนี้สอง ก็เป็นแปดขา อันนี้เฮาเฮ็ดแค่ หกขาก็พอ สำหรับของหน่วยนี้ก็ได้ อันนี้งาเอี้ยนง้อที่เฮาเอาให้เบิ่งมื้อวานนี่ เฮ็ดให้เบิ่งวานนี่ สามคลิปดีๆ พี่น้อง สามคลิปดีๆ ปานนั้นก็ยังบ่ทันแล้วดี สามคลิปก็ได้ แต่ว่าตอนแล้วเราก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะนี่ อันนี้เฮาก็ใส่ <coughs> เฮ็ดแล้วเราก็ใส่มีดตัด ตัดออกจั่งซี้ล่ะนะ แกนส้นออก เด้ มันเป็นตาอยู่บ่เอี้ยน เอี้ยนง้อบ่หรือเอี้ยนสิออกได้ งาเอี้ยนง้อ งาเอี้ยนไห้นะ นี่เฮ็ดแล้วแล้วเป็นจั่งซี้ ของเฮานี่บิดแบบม้วนกระติบข้าว บางคนมันก็บิดเข้าในจั่งซี้นะ นี่คันเฮาเฮ็ดถี่มันก็ถี่ ตอกเส้นน้อยแล้วเฮาเฮ็ดถี่ๆ นี่ เฮาสานถี่ๆ แต่ว่ามันสอดยาก มันอยากสอดยากเด้คันถี่ๆ เอา นี่งา เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาถักจูงนางให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ถักจูงนางให้เบิ่ง นี่ ก็เป็นแบบนี้ละ ถักจูงนางก็ได้ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่ถักแบบนี้ดอก แล้วแต่ไผมัก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจ แล้วก็กดติดตาม เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป นี่เด้ งาก็ได้ เฮ็ดแล้วแล้วก็จั่งซี้ ตัวนี้เฮาก็สิใส่เชือกมัดลงมาใส่หู ของเฮา เฮาก็สิเฮ็ดหูอยู่ ต่อไปเฮ็ดหู เฮ็ดหูแล้วก็ใส่สาย แล้วก็ถือว่าแล้วของแล้วเนี่ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ แจนี่เฮ็ดกันขาด ซ้อนตอกไว้